การใช้บุญของตัวเองและพลังแสงทิพย์เพื่ออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร พวกเราชาวพุทธแต่ละคน ล้วนเคยทำบุญให้ทานมาแล้วทั้งสิ้น ทั้งในชาตินี้และชาติก่อน ถ้าจะนับก็คงจะใหญ่เท่าภูเขาเลากา หรือเท่าก้อนโลก แต่ไม่รู้จักใช้บุญของตนเองให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันชาติ จึงต้องรอตายแล้วไปรับบุญในสวงสวรรค์ คนทำบุญจึงชอบบ่นว่า ทำบุญแต่ไม่เห็นได้สักที ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาไม่เคยให้บุญแก่เทวดาที่รักษาตัวเอง ไม่เคยให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามจ้องกันอยู่ ไม่เคยให้เทวดาและญาติทิพย์ที่อาศัยอยู่ในเขตบ้านเรือน ไม่เคยให้เทวดาที่รักษาเจ้านายของตัว เทวดาเหล่านี้บางองค์อาจมีบุญน้อย มีฤทธิ์น้อย จึงไม่สามารถช่วยอะไรเราได้มาก แต่ถ้าเขาได้รับบุญจากเราบ่อยๆ เขาจะกลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์อำนาจ สามารถช่วยเหลือเราให้ประสบความสำเร็จได้ดั่งใจหมาย บางคนอ้างว่าทำบุญทุกครั้งก็กรวดน้ำให้เทวดาและเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง โปรดเข้าใจว่า ท่านให้ไม่เป็นเขาจึงไม่ได้รับ เช่นให้ไม่เจาะจง หรือแสงบุญหมดแล้วจึงกรวดน้ำให้เขา เขาจึงไม่ได้รับ เมื่อกำลังให้ของใครไม่ว่าจะถวายของแก่พระสงฆ์ ให้ของแก่พ่อแม่พี่น้องญาติมิตร แม้เอาข้าวให้หมากิน เอาอาหารโยนให้ปลากิน เอาเศษอาหารโปรดให้มดกิน ย่อมเกิดกระแสบุญขึ้น เป็นแสงเรืองรองแผ่ออกจากตัวผู้กำลังให้ เพียงไม่กี่วินาทีแสงนี้จะพุ่งหายไปเบื้องบน แล้วสะสมเป็นกองบุญของผู้ให้อยู่บนเทวโลก ดังนั้น ขณะให้ของใครจึงควรอธิษฐานจิตคิดทันทีว่า บุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตัวข้า หรือบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้า หรือบุญนี้ จงเป็นของเทวดา ภูตผีปีศาจเปรตครุฑนาคยักษ์ ที่อยู่อาศัย ในเรือนสวนไร่นาหรือเคหสถานบ้านเรือนของข้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาบิดามารดาของข้าเป็นต้น ขึ้นอยู่กับเราต้องการแก้ไขในจุดไหน บุตรของเราเกเรเหลือเกิน ชอบสร้างแต่ความเดือดร้อน สั่งสอนไม่เชื่อฟัง แบบนี้ต้องให้เทวดาผู้รักษาตัวเขาเป็นผู้ขนาบตักเตือน วิธีที่เทวดาตักเตือนนั้น ท่านจะสั่งการไปที่ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของเขา ถ้าเทวดาประจำตัวเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อได้รับบุญบ่อยๆ เทวดาจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง มีชีวิตที่สุขสบายขึ้น มีฤทธิ์มีอำนาจมากขึ้น เขาจะทราบได้เองว่า สิ่งที่เขาได้รับมาจากไหน เมื่อเราอุทิศบุญให้ท่าน ก็ควรอธิษฐานว่า เมื่อเทวดาได้รับบุญแล้ว ขอให้มีความสุข มีกินมีใช้ มีเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย และขอให้อบรมตักเตือนลูกของข้าให้เป็นคนดีด้วย ดังนั้นไม่นานหรอก จะเกิดเหตุการณ์พิสดารขึ้น มากับบุตรที่เกเรคนนั้น จะเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนดีอย่างแน่นอน สามีหรือภรรยา คู่ครองของตนเป็นที่น่าเอือมระอาเหลือเกิน อยากให้คู่ครองดี รักเรา ละเลิกประพฤติชั่วเหลวไหล ก็ให้ทำแบบเดียวกันกับบุญที่ให้แก่เทวดาที่รักษาบุตร กิจการของท่านที่ล้มเหลว หรือซบเซา เมื่อท่านทำบุญทุกครั้ง ควรอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวของท่าน และเทวดาที่ดูกิจการค้าด้วย แล้วอธิษฐานว่า เทวดารับบุญของเราไปแล้ว โปรดช่วยเหลือกิจการค้าธุรกิจของเรา ให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด ถ้าร่ำรวยขึ้น จะทำบุญให้ท่านยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก จะใช้คำเรียกตนเองว่าข้า หรือเราก็ได้ทั้งนั้น ร้านค้าที่ค้าขายต่างๆ จะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่ เมื่อทำบุญก็ให้อุทิศแก่เทวดาที่รักษาร้านค้านั้นด้วย แล้วบอกว่าเทวดาเมื่อได้รับบุญแล้ว โปรดเรียกลูกค้ามาอุดหนุนให้มากๆด้วย การอุทิศบุญไม่ต้องพูด ไม่ต้องกรวดน้ำ ให้ใช้การคิด ต้องรีบคิดทันที อย่าชักช้า เพราะแสงบุญที่เกิดขึ้น จะดำรงอยู่ไม่กี่วินาที แล้วจะหายไปอยู่สวรรค์ ถ้าฝึกบ่อยๆ เราจะชำนาญในการคิด เพราะจะมีกระแสแรงกว่าคำพูดออกจากปาก เวลาหย่อนข้าวลงบาตร ให้คิดส่งบุญทันที และคิดให้ชัดเจนอย่าลางเลือน ให้ของแก่ใคร เมื่อของหลุดมือจากเรา ให้คิดทันทีอย่าช้า การรักษาโรคภัยที่เกิดกับตัวเราสืบเนื่องมาจากนายเวรผู้เครียดแค้นชิงชังกระทำทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ฆ่าสัตว์ย่อมอายุสั้น ผู้เบียดเบียนสัตว์ย่อมมีสุขภาพไม่ดี ดังนั้นการรักษาต้องส่งบุญไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดอาการป่วยนั้นๆ และให้เทวดาผู้รักษาตัวเรา ในขณะเดียวกันให้อธิษฐานว่า หมอใดยาใด ที่สามารถรักษาอาการนี้ให้หายขาดได้ ขอให้เทวดาจงนำหมอนั้นมารักษาตัวเรา เจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญของเราแล้ว จงอโหสิกรรมให้เราด้วย ถ้าเราหายเราจะทำบุญให้แก่ท่านยิ่งยิ่งขึ้นไป การอธิษฐานเบิกบุญเก่าอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ทำวันละหลายหลายครั้งจนเขาพอใจ ผู้มีอาชีพเกี่ยวกับการฆ่าทำแท้งเกี่ยวข้องหรือเบียดเบียนสัตว์อื่น คนเหล่านี้ต้องสร้างบาปกรรมอยู่ทุกๆวันจึงก่อความเครียดแค้นชิงชัง ให้แก่สัตว์ที่ถูกฆ่าอยู่ทุกวี่ทุกวัน เขาก็พยายามจองล้างจองผลาญ แต่ในขณะที่บุญเก่าของเขาผู้นั้นยังมีอยู่ เจ้ากรรมนายเวรก็ยังทำอะไรไม่ได้ แต่หากว่านายเวรได้ช่องทางเมื่อไหร่ วิญญาณสัตว์ที่เครียดแค้นเหล่านั้น นายเวรจะตามมาทวงและให้ร้ายทันที ดังนั้นต้องพยายามไถ่ถอนกรรมของตัวด้วยการทำบุญ บุญคือพลังทิพย์ ขอให้กับสัตว์ทั้งหลายที่เราได้ฆ่าหรือผู้อื่นฆ่าเพราะคำสั่งของเรา เราสัตว์ใดได้รับบุญและแสงทิพย์นี้จงนำความสุขความเจริญ มีชีวิตวิญญาณที่ดีขึ้น จงหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรที่ตนเองสร้างไว้ จงมีภพภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นบุตรเทวดาในสวงสวรรค์ เมื่อท่านได้รับบุญและแสงพลังทิพย์นี้แล้วจงอโหสิกรรมให้แก่เราด้วย ด้วยความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจ สวัสดีค่ะ